สวัสดีค่ะ ครูชนิชาทรัพย์ชื่นหรือครูชาค่ะ วันนี้เราก็กลับมาเจอกันในรายวิชาการงานอาชีพระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ ในหัวข้อเรื่องบรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาตินั่นเองค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้ง1.1 ค่ะ ตัวชี้วัดที่ใช้ม3/1 ถึงม3/3 ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ได้แก่ 1 นักเรียนสามารถที่จะอธิบายวิธีการประดิษฐ์บรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาติได้ 2. นักเรียนสามารถประดิษฐ์บรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาติได้ และ 3. นักเรียนเห็นความสำคัญของการประดิษฐ์บรรจุภัณฑ์จากธรรมชาติค่ะ วัสดุเหลือใช้ที่บ้านนักเรียนมีอะไรบ้างคะ นักเรียนลองช่วยกันนึกสิคะว่าอะไรในบ้านของเราบ้างที่เป็นวัสดุเหลือใช้ เก่งมากค่ะ กล่องกระดาษ เศษผ้า ยังมีอะไรอีกคะ หนังสือพิมพ์ แล้วยังมีอย่างอื่นอีกไหมคะ ขวดน้ำพลาสติกนั่นเอง แล้วนักเรียนมีวิธีการในการนำเอาวัสดุเหลือใช้ดังกล่าวมาใช้ประโยชน์หรือไม่คะ เด็กๆได้เอามาใช้อะไรบ้างไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ นั่นก็คือมีใช่ไหมคะ อย่างเช่นการนำเอาขวดพลาสติกมาประดิษฐ์นะคะ หรือว่ามาทำเป็นกระถางปลูกต้นไม้ค่ะ อาจจะมีใช้อย่างอื่นได้ด้วยใช่ไหมคะ แล้วถ้านักเรียนต้องการที่เราจะใช้ประโยชน์จากวัสดุเหลือใช้ที่เราบอกมาเนี่ย เราจะนำเอาวัสดุเหลือใช้ดังกล่าวมาประดิษฐ์เป็นอะไรดีคะ อย่างเช่น เศษผ้าก็อาจจะนำมาทำเป็นกระเป๋าใส่สิ่งของได้ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ ครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ได้ศึกษาและรวบรวมข้อมูลค่ะ เกี่ยวกับการประดิษฐ์ถุงผ้าแบบหูรูดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนหลังจากที่ไปศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการประดิษฐ์ถุงผ้าแบบหูรูดแล้ว นักเรียนคงจะตอบคำถามนี้ได้แน่นอนเลยค่ะว่าถ้าเราจะเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ชนิดใดบ้างคะที่จะช่วยให้ถุงผ้าของเรามีรูปร่างและขนาดที่เท่ากันคะนักเรียน ลองนึกดูสิคะว่าเราใช้อุปกรณ์อะไรดี ใช่แล้วล่ะค่ะเราก็ต้องใช้ไม้บรรทัดดินสอกรรไกรนั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนพอจะบอกครูได้ไหมคะว่าวัสดุอุปกรณ์ชนิดใดบ้างที่จะทำให้ปากของถุงผ้ามีลักษณะเป็นแบบหูรูดแบบนี้คะ เราจะทำยังไงดีนะ ใช้อุปกรณ์คือ ใช่ค่ะเก่งมากก็จะใช้เข็มใช้ด้ายแล้วก็เชือกค่ะ นักเรียนลองดูสิคะว่า ขั้นตอนของการประดิษฐ์ถุงผ้าแบบหูรูดของเราขั้นตอนแรกที่เราจะตัดผ้าเนี่ยเรานึกถึงอะไรเป็นสิ่งสำคัญคะ การตัดเศษผ้าของเราเราก็จะต้องคำนึงถึงว่า เราจะเอาถุงผ้าของเราเนี่ยไปใส่บรรจุเป็นสิ่งของเป็นอะไรใช่ไหมคะเราก็ต้องมาดูความกว้างความยาวของขนาดของสิ่งของที่เราจะใช้ในการบรรจุนั่นเองค่ะ แล้ว ถุงผ้าแบบในรูปล่ะคะเราจะตัดให้มีขนาดเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมคะนักเรียน จากที่นักเรียนไปศึกษาและรวบรวมข้อมูลมาต้องตอบได้แน่นอนเลยค่ะนั่นก็คือขนาดกว้าง 30 เซนติเมตรนะคะยาว 60 เซนติเมตรค่ะ นักเรียนบอกครูได้ไหมคะว่าขั้นตอนในภาพที่นักเรียนเห็นมีวิธีการทำอย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะนั่นก็คือเราจะพับทบชายผ้าด้านกว้างเข้าหากันนะคะแล้วก็ใช้ไม้บรรทัดเนี่ยวัดระยะจากก้นถุงขึ้นมาประมาณ 20-25 เซนติเมตรหลังจากนั้นก็จะใช้ชอล์กเขียนผ้านะคะทำเครื่องหมายเอาไว้โดยที่เราจะเว้นระยะด้านบนปากถุงไว้นะคะจากนั้นก็จะวัดระยะห่างจากขอบผ้าด้านซ้ายและด้านขวาเข้ามาอย่างละ 1-2 เซนติเมตรค่ะแล้วก็จะใช้ชอล์กเขียนผ้านะคะขีดเป็นเส้นเป็นแนวเย็บบางๆไว้ค่ะ การเนาและการเย็บมีวิธีการใดคะที่ทำให้ถุงผ้าออกมาเป็นรูปแบบดังภาพคะ เก่งมากค่ะทุกคนนั่นก็คือเราจะเนาตามรอยที่เราขีดไว้นั่นเองนะคะโดยเราจะเย็บแบบด้นถอยหลังค่ะเพื่อให้ผ้าที่พับด้านกว้างติดกันนะคะแล้วก็จะใช้กรรไกรนะคะตัดขอบผ้าออกให้เรียบร้อยจากนั้นเราก็จะเนาตะเข็บบริเวณรอยผ่าของปากถุงทั้งสองด้าน พับทบแล้วก็เย็บผ้าบริเวณปากถุงนะคะ ลงประมาณ 5-10 เซนติเมตรค่ะ แล้วเราก็จะเนาผ้านะคะ ตามระยะที่เราพับลงมานะคะ โดยกะระยะสำหรับเย็บเพื่อที่จะสอดเชือกนะคะ ในแนวเย็บแรก ให้ห่างขึ้นมาจากผ้าเล็กน้อยค่ะ แนวเย็บที่ 2 ก็จะเว้นระยะให้พอดีในการสอดเชือกค่ะ จากนั้นเราก็จะพลิกกลับเอาด้านในออกมาค่ะ วิธีการไหนคะที่เราจะทำให้ปากถุงผ้าของเรามีลักษณะดังภาพที่คุณครูนำมาคะนักเรียน นักเรียนก็จะใช้วิธีการ ใช่แล้วค่ะ เราก็จะสอดเชือกนะคะ เข้าไปในช่องเย็บ2เส้นคู่นะคะ โดยเราจะผูกนะคะ ชายเส้นเชือกไว้คนละด้านค่ะ จากนั้นเราก็จะดึงนะคะ ก็จะได้ถุงผ้าที่มีหูรูดแล้วค่ะ แล้วนักเรียนลองบอกครูได้ไหมคะว่าเราจะเพิ่มมูลค่าให้กับถุงผ้าของเราได้อย่างไรบ้าง ทำอย่างไรดีคะ ถุงผ้าของเราจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้น เก่งมากเลยค่ะ เราก็อาจจะนำเอาถุงผ้าของเราไปย้อมสีให้เป็นสีต่างๆ หรือว่าเราอาจจะเพ้นลวดลายต่างๆนะคะ ก็จะทำให้ถุงผ้าที่นักเรียนประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยมีความสวยงามมากยิ่งขึ้น แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับถุงผ้าได้ค่ะ นักเรียนลองช่วยกันวิเคราะห์ประโยชน์ของการที่เรารู้จักนำเอาวัสดุธรรมชาติมาประดิษฐ์เป็นสิ่งต่างๆ แล้วเขียนเป็นแผนภาพความคิดกันค่ะ ตรงนี้ให้นักเรียนช่วยกันนะคะ มาลองดูค่ะ การนำเอาวัสดุธรรมชาตินะคะ มาประดิษฐ์เป็นสิ่งของต่างๆนะคะ ก็เป็นการฝึกพัฒนาและเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ ช่วยลดจำนวนปริมาณขยะได้ด้วย แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ สรุปความคิดรวบยอดกันค่ะ การประดิษฐ์บรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาตินะคะ ก็จะช่วยลดปริมาณขยะที่มีมากในชุมชน แล้วก็ในสังคมค่ะ เพราะว่าบรรจุภัณฑ์ที่ประดิษฐ์มาจากวัสดุธรรมชาตินี้สามารถที่จะย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ แล้วก็ช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้ด้วยค่ะ ทีนี้ล่ะค่ะ มาถึงกิจกรรมของนักเรียนแล้วนะคะ ครูก็ขอให้นักเรียนนะคะ ได้แบ่งกลุ่ม ให้แต่ละกลุ่มเนี่ยวางแผนออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่ประดิษฐ์มาจากวัสดุเหลือใช้ 1 ชิ้นงานค่ะ โดยให้นักเรียนเลือกใช้วัสดุตามธรรมชาติที่มีอยู่ในท้องถิ่นของตนเอง จากนั้นก็จะสร้างสรรค์ชิ้นงานให้มีความแปลกใหม่ น่าสนใจ นำไปใช้ประโยชน์ได้ ที่สำคัญต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จัดทำเป็นคลิปวิดีโอผลงาน ขั้นตอนการสร้างผลงาน และผลงานที่สำเร็จตามเป้าหมายนะคะ ตรงนี้นักเรียนสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะประดิษฐ์บรรจุภัณฑ์เป็นอะไรค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่นักเรียนประดิษฐ์ชิ้นงานของตัวเองเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะร่วมกันประเมินชิ้นงานประดิษฐ์ของกลุ่มตนเองค่ะ ว่ายังมีข้อบกพร่องตรงจุดไหนไหม แล้วถ้ามีเราจะปรับแก้ไขให้ชิ้นงานของเรามีความเรียบร้อยสมบูรณ์มากขึ้นได้อย่างไรนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้ค่ะ เรามาช่วยกันสรุปสิ่งที่เข้าใจเป็นความรู้ร่วมกันนะคะนักเรียน บรรจุภัณฑ์ที่เราประดิษฐ์มาจากวัสดุธรรมชาติจะช่วยลดปริมาณขยะให้น้อยลง สามารถที่จะย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ ก็ถือว่าเป็นการช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ เอาละค่ะ นักเรียนต้องนำเสนอผลงานการประดิษฐ์บรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาตินะคะ แล้วก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นเพื่อที่จะแบ่งปันขยายความรู้ค่ะ ทีนี้นักเรียนก็ต้องประเมินตนเองนะคะ แล้วก็จัดแสดงผลงานการประดิษฐ์บรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาติ เป็นการเผยแพร่และแบ่งปันความรู้ให้กับผู้อื่นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับการเรียนเรื่องของการประดิษฐ์บรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาติไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ครูก็หวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ สำหรับคลิปหน้านั้นนักเรียนจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ แล้วพบกันค่ะ